โรคที่น่ากลัวกว่าโรคซึมเศร้า คุณเป็นอยู่รู้หรือเปล่า โรคซึมเศร้าว่าน่ากลัวแล้ว โรคนี้น่ากลัวกว่าโรคซึมเศร้าอีกนะครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องนี้ไว้เลยนะครับ โรคที่ผมกำลังจะพูดถึงคือโรค Smile Depression หรือสภาวะซึมเศร้า แต่อยู่บนรอยยิ้มข้างนอกครับ โอ้น่ากลัวกว่าซึมเศร้าอีกนะครับ เพราะว่าอาการของโรคนี้จะคล้ายกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าทั่วไป แต่แตกต่างตรงที่คนเป็น Smile Depression นี้ จะไม่แสดงอาการหรือความรู้สึกนั้นออกมา แต่จะมีรอยยิ้มและความรื่นเริงกลบเกลื่อนความรู้สึกข้างในของตัวเอง บางคนชอบสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้อื่นด้วยซ้ำไป แต่ว่าคนเหล่านั้นจะเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ข้างใน คุณลองสังเกตตัวคุณเองและเพื่อนเพื่อนของคุณดูกันแล้วกันนะครับ ว่าคุณมี 9 พฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเป็นโรค Smiling Depression กันหรือเปล่า คุณจำไว้เลยนะครับ ว่าคุณมีอาการต่อไปนี้หรือเปล่า อาการคือนอนไม่หลับเหนื่อยง่ายกระวนกระวายง่าย กังวลไปกับทุกเรื่อง ตัดสินใจอะไรก็ลำบากหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย น้อยใจกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ รู้สึกตัวเองไม่มีเป้าหมายในชีวิต หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าตัวเองไม่มีตัวตนอยู่ มาดูกันเลยนะครับว่าคุณเป็นคนที่มีความเสี่ยงเป็นโรค Smiling Depression กันหรือเปล่า อันแรกคุณเป็น introvert ไม่ชอบแสดงอารมณ์ ไม่กล้าเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้คนอื่นฟัง แล้วก็เก็บเรื่องราวต่างๆ ไว้กับตัวเองคนเดียว โดยไม่บอกใคร อันนี้คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า อันที่สองคุณเป็น perfectionist ทำอะไรก็เนี้ยบทำอะไรก็มาตรฐานสูงมาก ที่ตัวเองชอบตั้งเอาไว้ โดยเฉพาะการที่บอกตัวเองว่า ต้องทำให้ดีให้ได้ ตอนที่มันไม่ได้อย่างที่หวังไว้ก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยดี แล้วก็โทษตัวเอง หรืออาจเป็นคนที่รับผิดชอบสูง ต้องรับผิดชอบครอบครัว หน้าที่การงาน จนไปถึงหน้าที่ทางสังคมที่ตัวเองต้องแบกไว้คนเดียว แล้วเพื่อนๆคนไหนมีอาการอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ